แตงโมเลยนะครับของเสี่ยแป๊กวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกผมได้มาเยี่ยม แปลงแตงโมของน้องแป๊กนะครับที่บ้านตะเวดนะครับ ตำบล ตำบล
บ้านกล้วย
ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมกันหลังจากที่เราแนะนำให้ใช้แคปซูลนาโนและนาโนพลัสนะครับซึ่งตอนนี้
อำเภอเมือง
จากการสอบถามของน้องแป๊กน้องแป๊กเล่าให้ฟังที่จักใช้แล้วเป็นไงนะที่ว่าลูกมันโตมันยังไงนะเขียว
ลูกจะเขียวผิวสวยแล้วก็ทรงจะยาวครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยอ่าลองแหวกลองแหวกให้ดูที่ว่าลูกจะสวยทรงจะยาวนะครับนี่นะครับ
ทรงจะยาว ทรงจะยาว นี่เพิ่งอายุแค่สามสิบห้าวันนะครับเนี่ย
อ่าอายุสามสิบห้าวันนะครับ
เพิ่งใส่ปุ๋ยครั้งแรก
เพิ่งใส่ปุ๋ยไปครั้งแรกนะครับเนี่ยฮะ งาม งามมากๆเลยนะครับตอนนี้นะซึ่ง ผม เหยี่ยวเกษตร Yes I Can ได้มาแนะนำให้ใช้นะครับอ่าแล้วเราจะติดตามจนกระทั่งถึงการเก็บผลผลิตขายสู่ท้องตลาดนะครับ เป็นไงถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับถูกใจ
อ่าประหยัดนะฮะ
ประหยัดต้นทุนขึ้นเยอะ
ครับอ่า อย่างนี้คงคงคงจะลืมตาอ้าปากก็ได้บ้างละนะต่อไปเนี่ยเพราะเราลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเม็ดลงแล้วแถมผลผลิตเราได้ผลผลิตเต็มที่เดี๋ยวเราจะติดตามไปจนกระทั่งเราได้เก็บเกี่ยวกัน
นะ
นะครับท่านจะเห็นนะครับว่า อ่า
แค่กลุ่มเดียวห้าลูก
แตงโม ฮะ
แค่แค่กลุ่มเดียวห้าลูก
แค่กลุ่มเดียวนะครับห้าลูกนะความดกของแตงโมนะครับ เนี่ยครับที่ที่ท่านเห็นในภาพนี้นะครับซึ่งผมจะซูมไปใกล้ๆนะครับไปให้เห็นนี่ครับเห็นลูกแตงโมไหมครับเนี่ยครับที่มือกดใบไว้เนี่ยครับเพราะว่า ดกมากนะครับแค่กลุ่มเดียวนะครับตรงนี้ห้าลูกครับ นี่ครับ
อายุสามสิบห้าวันเองนะครับ
เนี่ยอายุเพิ่งแค่สามสิบห้าวันอย่างที่ เจ้าตัวเจ้าของสวนแตงโมนะครับได้บอกให้ข้อมูลครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ